เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ครูหมอนอิงหรือว่าพี่หมอนอิงนะครับ ก็ได้โพสต์ที่ Facebook ว่านะครับ เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเนาะเพิ่นก็ได้โพสต์ว่าเรื่องบางเรื่องของน้องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยในที่สาธารณะทุกอย่าง ทุกคนต้องมีข้อมูลส่วนตัว มันรวมไปถึงความปลอดภัย ต่อชีวิตและทรัพย์สินส่วนบุคคลของน้องด้วย แล้วก็วงเล็บ ทุกคนมีสิทธิ์จะปกป้องตัวเอง ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือว่าง่ายๆคือความปลอดภัย น่าจะเป็นการเดินทางด้วยแล้วก็ที่พักที่อาศัยระหว่างที่ไปพักตามสถานที่ต่างๆระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ ตอนนี้นะครับมื้อนี้ทางวงก็ได้ไปแสดงอยู่ที่โคราชนะครับเนาะหรือว่านครราชสีมา ช่วงประมาณ3 ทุ่ม หรือ2 ทุ่มกว่าหรือประมาณ3 ทุ่มนี่แหละครับครูหมอนอิงมันก็ได้โพสต์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับบ่าวชลก็ไปอ่านเบิ่งแล้วก็ทั้งเรื่องที่ครูหมอนอิงโพสต์แล้วก็ทั้งคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์นะครับเนาะซึ่งทุกคนก็เห็นเป็นเสียงแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความปลอดภัยของน้องนะมันต้องมาที่หนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะต้องให้ความเป็นส่วนตัวของน้องบางที่สมมุติว่าสถานที่พักบางครั้งนะครับ ถึงแม้น้องจะตื่นแล้วหรือยังกระซางนะครับ บางครั้งเราก็ให้จำกัดพูดถึงว่าบางพื้นที่เนาะก็ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวแน่อาจจะเข้าใจว่าอยากถ่ายรูปหรืออาจจะอยากทำคลิป หรือหยังกระสร้างก็ต้องบางที่ก็ต้องให้น้องเดินออกมาก่อนหรือให้มันมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมจังซี่นะครับเนาะบ่แม่นว่าอยากถ่ายก็ถ่ายถึงแม้น้องจะเป็นบุคคลสาธารณะ แต่บางครั้งก็ต้องให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวบ้างนะครับ ในบางเวลานะครับ อย่างเช่นที่หลักๆเลยคือที่พักแล้วก็ที่พักหลังเวทีก็คือเต็นท์ที่น้องแต่งหน้าแต่งตัวนั่นแหละครับ บางครั้งเนาะบางครั้งขนาดบุคคลที่เพิ่นอยู่ในวงแท้ๆนะเพิ่นยังบ่กล้าที่จะไปเปิดผ้าเปิดหยังหรือว่าไม่กล้าที่จะถ่ายรูปเข้าไป เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลบ่แม่นว่าสิเฉพาะแต่เต็นท์น้องนะครับ เต็นท์คนอื่นคนอื่นก็สร้างนะครับ ถ้าเพิ่นบ่เปิดโล่งหรือว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลที่มี มีผ้าม่านปิดหรือจั่งซี้น่ะ แต่ละคนเขาจะไม่ก้าวล่วงกัน เขาจะบ่ถือวิสาสะเปิดก่อน หรืออาจจะเรียกก่อน แล้วก็ถ้าบุคคลภายในหรือว่าเจ้าของเต็นท์เพิ่นให้อนุญาตก็จั่งเปิดเข้าไปได้นะครับ ในกรณีของน้องนี่คือกันครับ เรื่องบางเรื่องของน้องบ่จำเป็นต้องเปิดเผยในที่สาธารณะ ทุกคนต้องมีข้อมูลส่วนตัว อันตัวนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเดินทางหรือการที่พักในวันนี้นะครับเนาะ บางครั้งอาจจะมีการไปถ่ายคลิปหรืออาจจะถ่ายอันนี้ แล้วก็ตอนถ่ายไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่น้อง มันสำคัญตรงที่ตอนทำอธิบายหรืออิหยังจั่งซี้ล่ะ ว่าตอนนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือจั่งใดจักอย่างเนี่ย ซึ่งมันเป็นบางทีมันเป็นสถานที่ ที่ควรจะสงวนนะครับ บางที่ก็ต้องสงวนไว้ให้เป็นส่วนตัวซะก่อน ให้เป็นส่วนบุคคลซะก่อนจั่งซี้นะครับ เดินทางออกไปแล้ว วิดจากตรงนั้นแล้ว จั่งเปิดเผยก็ได้จั่งซี้นะ ตรงนี้ก็บ่ถือว่าเป็นการไปเผยข้อมูลหรือที่พักหรือหยังก็ซ่างนะครับเนาะ บอกง่ายๆก็คือว่าถึงน้องจะเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ก็บางสิ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยนะครับ หนึ่งล่ะก็คือความปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เห็นเพิ่นเว้ากันหลายคนก็คือเรื่องของบางทีการถ่ายรูปกับน้องเนาะ การถ่ายรูปกับน้องเข้าใจแล้วว่า FC เพิ่นฮักเพิ่นหวง เพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูนะครับ เข้าใจอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าบางครั้งการโอบกอดหรือหยังจั่งซี้นะครับ ก็ต้องระวังไว้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบางทีอาจจะเมา บางทีอาจจะมีผู้ไม่หวังดี หรืออาจจะมีคนบ่ฮักจั่งซี้นะ ไปแกล้งเป็นคนฮักจั่งซี้ก็ได้ เป็น FC จั่งซี้ก็ได้เนาะ ก็ต้องคอยระแวดระวัง แต่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยเฮ็ดไปว่าพี่หมอนอิงเป็นคนที่ไหวพริบดี ไหวพริบดี แล้วก็แคล้วคล่องว่องไวในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ บอกง่ายๆคือว่าเห็นหยังผิดปกตินี่เธอสิจ้องไว้แล้วเลยล่ะ คือก่อนหน้านี้ก็คือการเรื่องของการถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ช่วงที่น้องลงจากเวทีแล้วก็คือหลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วนะครับ เต้ยลาแล้วจั่งซี้นะ ก็มี FC แฟนคลับไปขอถ่ายรูปนำนี่แหละนะครับ ก็มีผู้หญิงก็ถ่าย ผู้ชายก็ถ่ายจั่งซี้นะ แต่ผู้หญิงน่ะเพิ่นจะอนุญาตให้จับได้แหน่ ต่อยได้แหน่จั่งซี้นะครับ แต่ว่าผู้ชายเนี่ย ผมว่าจั่งใดมันก็บ่เหมาะสมเนาะในเรื่องของการจะไปโอบจะไปกอดโอบไหล่กอดโอบเอวน้องจั่งซี้นะมันบ่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับก็จั่งที่เห็นก็ก่อนหน้านี้ก็คือน้องพี่หมอนอิงนี่เห็นผู้ชายก็เป็น FC นี่แหละครับแต่เพิ่นอาจจะมึนๆแหน่จักหน่อยนะครับด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์จั่งซี้เนาะจะไปโอบน้องแต่ว่าพี่หมอนอิงเห็นแล้วก็ดึงแขนออกมาเลยแต่ไม่ได้กระชากนะครับปัดแขนออกแล้วก็ดึงจับแขนไว้บ่ได้กระชากก็คือเว้าง่ายๆก็คือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะนะโดยที่ไม่ได้ทำอะไรแบบว่าบ่แม่นว่าจับแขนออกมาแล้วก็สิมาเอะอะโวยวายหรือว่าอาจจะมาฮ้องให้เพิ่นเสียหายจั่งซี้ก็บ่แม่นตรงนี้ก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ คือเอิ้นหยังก็ทะนุถนอมน้องแหน่จั่งซี้นะครับเพราะว่าถึงแม้น้องจะเป็นบุคคลสาธารณะเนาะแต่ถ้าทุกคนที่ไปถ่ายรูปด้วยต้องไปกอดต้องไปโอบน้องทุกคนมันก็ถือมองดูแล้วก็ไม่เหมาะสมเนาะก็ถือว่าช่วยกันเบิ่งแยงน้องช่วยกันดูแลน้องนั่นแหละนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับทุกคนก็อยากใกล้ชิดน้องนั่นแหละอยากถ่ายรูปกับน้องอยากใกล้ชิดน้องแต่ว่าบางครั้งบางอย่างมันไม่เหมาะสมบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันไม่สมควรก็ไม่ต้องทำจั่งซี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่หมอนอิงเพิ่นโพสต์ไว้นั่นแหละว่าเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเปิดเผยในที่สาธารณะก็คือว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตามสื่อต่างๆอิหยังก็ได้เนาะบางทีการอยู่การกินการนอนอยู่หม้องใดแวะปั๊มใดจั่งซี้นะเซเว่นใดจั่งซี้นะเพิ่นอาจจะถ่ายได้แต่ว่าสังเกตนะครับเวลาเพิ่นถ่ายคลิปเนี่ยคนที่เพิ่นไปนำหรืออาจจะเป็นพ่อเอกหรือจะเป็นพี่หมอนอิงจั่งซี้เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นถ่ายปึ๊บเพิ่นบ่ได้ลงเลยนะบ่แม่นว่าตอนยังถ่ายคลิปอยู่นั่นถ่ายเสร็จแล้วปึ๊บแต่ยังไม่ได้ออกจากเซเว่นหรือยังอยู่แถวนั้นอยู่ก็เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ลงคลิปนอกจากว่าออกมาแล้วออกมาไกลแล้วหรืออาจจะข้ามวันไปแล้วจั่งซี้นะเพิ่นยังลงคลิปจั่งซี้นะครับตัวนี้คือว่าเพิ่นก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยนะครับบางทีสมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะแต่อาจจะไลฟ์สดจั่งซี้มันก็พูดถึงความปลอดภัยมันก็ไม่นี่เนาะบางคนก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วตอนนี้อยู่ปั๊มนู่นปั๊มนี่อยู่เซเว่นนั่นเซเว่นนี่ไลฟ์สดใส่เลยจั่งซี้มันก็เบิ่งๆแล้วมันก็คือว่าถ้ากลางวันก็อีกอย่างหนึ่งเด้ถ้ากลางเว็นก็มองไปอีกอย่างหนึ่งเลยครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเปลี่ยวมันจะอันตรายกว่ากลางวันแม่นบ่ล่ะมันก็สมควรที่จะต้อง save กันแหน่จั่งซี้นะก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่มารับชมคลิปของบ่าวชลขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขสวัสดีครับ